สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าขอนำเสนอรถกระบะหลักหมื่นนะคะ สภาพสวยเจ้าของดูแลเป็นอย่างดีค่ะ แต่ก็ต้องเน้นตามสภาพนะคะ เพราะรถมือสองอายุก็จะค่อนข้างเยอะกันหน่อยนะคะ ราคาคันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถ Mazda Fighter นะคะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลค่ะ แคปเปิดได้ด้วย ล้ำยุคมาเลยนะคะทุกท่าน อายุเยอะแต่ฟังก์ชันดีเลยนะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ ภายในสวยสะอาด แอร์เย็นสีสันรอบคันดูดี รถขับดี คัสซีสวยค่ะ ภาษีไม่ขาด เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สภาพแบบในรูปนี้เลยนะคะทุกท่าน สนใจดูรถกันได้นะคะ เขตบางพระศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทตัดสดอย่างเดียว เน้นโทรและไปดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ มีเบอร์โทร พร้อมชื่อ Facebook ใส่ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเรียบร้อยนะคะ ในวันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ